ยินดีต้อนรับเข้าสู่เฉาก๊วยสีดำ เอ ไอ มือถือค้างมีวิธีแก้ หลังจากนั้นให้เรากดปุ่มเปิดเครื่องค้างไว้ ปัดนิ้วขึ้นไปสตาร์ทเครื่อง รอสักครู่ก่อน แค่นี้ได้แล้วมือถือของเราใช้งานได้ปกติ ขอจบแค่นี้ก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า เอ ไอ เฉาก๊วยสีดำ